สวัสดีครับผม มาพบกันกับเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสรุปสรุปนะครับผมลาวพัฒนานะครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้รวยให้รวยให้รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราช ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยลาวพัฒนานะครับผม ผลที่ออกนะครับผมสี่ตัวบนออก ห้า สี่ ศูนย์ สอง สามตัวบนออกสี่ ศูนย์ สองล่างออกห้า สี่นะครับผม ก็ เด่นบนล่างนะครับเลขนาคราชให้เด่นที่สองนะครับ ที่สอง หกกับแปดไม่มานะครับผมหกกับแปดไม่มา เลขนาคราชให้วิ่งลูดบนหกนะครับ ไม่เข้านะครับผมหก สี่ไม่เข้าหก แปดไม่เข้า ให้ลูดล่างสองนะครับขึ้นบนนะครับ นะครับจับให้เก้า สองไม่เข้านะครับ จับให้หนึ่ง สองไม่เข้านะครับมาที่ศูนย์ สองนะครับผม นะครับผม ก็จับสี่ตัวก็ไม่เข้าครับผม ยังไงก็ยังเข้าลูดบนล่างอยู่นะครับผม ก็แต่สำหรับนะครับสำหรับ เลขนาคราชก็ยังไม่ยังไม่พอใจในผลงานเท่าไหร่นะครับผมเพราะให้ลูดล่างนะครับขึ้นบนนะครับผม ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมคัดสรรนะครับแล้วก็ มี นะครับมีสตินะครับ เพื่อจะลงคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโชคมีลาภนะครับผมกับเลขนาคราชทุกครั้งทุกหวยนะครับผม ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือเข้ามาชมนะครับช่องเลขนาคราช ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผมรวยรวยรวยกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ